เอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ระยองคุณผู้ชมคะสาวทอมหึงแฟนสาว
ค่ะ
ครับ
ที่ เขาคิดว่าแฟนสาวเขาเนี่ยปันใจแล้วก็ไปเจอคำพูดคำที่มันบาดหูคำบางคำอ่ะเวลาคนอื่นฟังเวลาเราพูดกับคน
อืม
ค่ะ
อื่นอ่ะเขาก็ฟังทั่วไปก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ถ้าสำหรับคนรักกันเนี่ยบางคำเป็นคำพิเศษนึกออกไหมที่สงวนไว้ใช้กันสองคนเช่นคำเรียกแทน
อืม อืม อืม
อย่างเองสมมติ
อาๆ
อืม
ถ้าเราพูดเองกับคนอื่นเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับเขาสองคนเขาอาจจะมีความหมายกับคำว่าเองเขาไม่เคยเรียกใครอ่ะเขาเรียกกันสอง
ค่ะ อืม
อ๋อ
คนว่าถ้าเองเนี่ย
อืม
เป็นที่รักหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
เออๆๆๆ
เออ
แล้วบังเอิญว่าสาวทอมคนนี้คงไปได้ยินผู้หญิงของเขาเนี่ยไปใช้คำนี้แล้วจะ
กับคนอื่นเห
กับคนอื่น
กับคนอื่นแล้วตัวเองก็คิดอยู่แล้วว่า
รอ
นอกใจแล้วคงไปได้ยินคำนี้พอดีว่าอ้าว นี่มันเป็นคำสงวนที่เราคุยกันสองคนน่ะดันไปใช้กับคนอื่น
อืม ครับ
เกิดคลั่งไงคุณผู้ชมคะอาละวาดขู่จะทำร้ายแฟนสาวแล้วก็ญาติด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ต้องมาห้ามกันเหตุการณ์นี้ชุลมุนเลยค่ะ
ไม่ต้องทำเขาผมไม่ได้ทำอะไรใครผมถือป้องกันตัวเฉยๆครับ
ทำไม เป็นไร
ผมไม่ได้เป็นไรทำไมกับแฟนแล้วแฟนผม
ทำไม
ผมถือป้องกันตัวเฉยๆครับก็มึงถือมีดทำไมอ่ะ
เนี่ยคลั่งขนาดนี้เอางี้นะเชื่อว่าหลายคนเกิดคำถามเดียวกันว่าเพราะหึงหวงอย่างเดียวจริงๆเหรอไม่มีอย่างอื่นมาผสมเลยเหรอ
อืม
ค่อยๆฟังเล่าให้ฟังอย่างนี้คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและตำรวจก่อนนะตำรวจสภ.แกลงที่จังหวัดระยองเข้าจับกุมนางสาวปัทมพรอายุ35ปีคือถือมีดปังตอและมีดทำครัวอาละวาดจะทำร้ายแฟนและญาติที่บ้านที่ตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยองระหว่างที่เจ้าหน้าที่คุมตัวขึ้นรถกระบะเจ้าตัวโวยวายค่ะ ขืนน่ะขัดขืนจะไม่ขึ้นให้ได้บอกว่าจะขอคุยกับแฟนก่อน แล้วบอกว่าแล้วมีดถือไว้ทำไมออกถือไว้ป้องกันตัวไม่ได้จะทำร้ายใครเห็นไหมคะไม่ยอมขึ้นขืนนี่ขืน
เออ ค่ะ
เขาก็พยายามจะพาขึ้นรถนี่ค่ะวุ่นวายกันอยู่ตรงนี้พักหนึ่งเหมือนกันนะคะบอกว่า แล้วมาโวยวายทำไม เขาก็บอกว่าจะมาง้อแฟนเพราะว่าหึงหวงแต่ทีเนี้ยถูกญาติกีดกันมันก็เลยเกิดความวุ่นวายขึ้นค่ะ
อยู่ดีๆถึงมีปัญหากันนะครับ
ก็เขาไปเรียกคนอื่นว่าเองเฉยๆก็แค่นั้นมันเป็นคำสรรพนามที่เข้าใจผิดกันเฉยๆแล้วก็ทะเลาะกันครับ
หมายถึงว่าใครเรียก
แฟนผมครับ
เรียกใครว่าเอง
เรียกไอ้คนที่อยู่มันเป็นผัวของหลานอีกคนนึงครับ
อ๋อคือเราหึง
ไม่ว่าหึงแต่ว่าความหมายของผมมันเข้าใจว่าแบบนั้นนะครับที่ว่า
อ๋อ
มันใช้แทนกันนะครับ
คือจะแทนคนรัก
ครับ
อยู่ดีๆถึงมีปัญหา
เนี่ย
อืม
ฟังทางด้านของฝ่ายหญิงบ้างเนาะ
ค่ะ
ก็มาอย่างเงี้ยใครจะไปดีด้วยอ่ะ
ครับ
คือเขาบอกว่าขอแยกทางกับผู้ก่อเหตุ แล้วผู้ก่อเหตุเขาไม่ยอมไงไม่ยอมเลิกราและเช้าวันนี้ก็มาข่มขู่จะทำร้ายเธออีกทำร้ายเธอไม่พอมาข่มขู่จะทำร้ายญาติด้วยก็เลยให้เจ้าหน้าที่มาจัดการนะคะตำรวจคุมตัวไปตรวจปัสสาวะอ้าวเจอจริงๆไม่ใช่แค่หึงอย่างเดียวคุณผู้ชมมีสารเสพติดด้วยก็เลยแจ้งข้อหาเสพยาทำร้ายร่างกายผู้อื่นและข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ก็เนี่ยอาจจะเป็นคำอธิบายนะว่าทำไมเขาถึงเซนซิทีฟอะไรขนาดนี้หรือว่า
ค่ะ
มันไปเดือดตอนไหนใช่ไหมครับ
ฉี่ม่วง
อืม นะอ่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ